แจ๊ะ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 เล่นอย่างเงี้ย
ไม่ให้เบืองแม็ก
ดูเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวมาไป
ได้ไม่เชื่อมึง
เบืองแม็กเอ้ยมีคนมาแล้วคนหนึ่ง
ยังไง หมาวัด
เดี๋ยว
หมาวัดเดี๋ยวมึงเจอกับแมววัดหรอก
เอ้ยพี่คิงใจเย็นเยอะ เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
มาแล้ว เฮ้ยปืนอาร์คปืนอาร์คขอใช้นะยิงยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เฮ้ยกูเอา
โลบี้โลบี้
ขอใช้ขอใช้ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกสีสาม
ตายได้
ไม่แค่ลง
ระวังด้วยเพชรจิจุน่าระวังด้วยนะโดนเวทมนต์มันจะตาย
เออ
เข้าตึก
ปล่อยไปเซตโอเนี่ยปล่อยไป
เฮ้ยตั้งทำไมอ่ะ
นี่คือการลัดใหม่ได้อัพไปเลยแหละ
มองเอาสัก73ตัว
เฮ้ยแค่ตะหม่ำลง
ไม่ใช่
จริง
แค่ตะหม่ำลง
ตะหม่ำลงไอ้เหี้ยไปดิไปดิไปดิอยู่ว่าตายไอ้เหี้ย
ดินให้หมดเลยป่ะ
ดินหมดเลยดินหมดเลยอย่าอยู่อยู่เรียบร้อยเลย ไปไปไปไอ้เหี้ยอยู่เรียบ
โบมาเหรอ
ไม่อยากเสีย
ดิเลย ดิเลย
โอเคไป